สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ My Mint Channel หลังจากที่มินนะคะหายไปนานเลยแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งเย้ ทุกคนคะวันนี้นะคะมินก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูแบรนด์ Leonic นะคะ แบรนด์นี้นะคะ ทุกคนอาจจะผ่านหูผ่านตาจากคลิปก่อนหน้านั้น หรือคลิปของมินนะคะ ที่มินเคยทำไว้นะคะ เพราะว่าพี่ชายของมินนะคะ เขาจะส่งไอเทมใหม่ของแบรนด์ Leonic มาให้มิน มินก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าจะเป็นลายแบบไหนหรืออะไรยังไง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่านะคะทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ มินบอกเลยว่าชุดนี้หรือว่าไอเทมนี้นะคะ มินก็จะได้ใส่เป็นคนแรกของประเทศไทย โอ้โห เดี๋ยวมินนะคะ จะพาทุกคนไปรับไอเทมใหม่ของ Leonic นะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนก่อนที่จะออกเดินทางนะคะ เรามาเลือกรองเท้ากันดีกว่าว่า เราจะใส่อะไรไปดีอ้าว เอาคู่ไหนดีนะ ดูสิ อ่ะสำหรับชุดเราเป็นแบบนี้นะคะ เราขอเอา คู่นี้ก็แล้วกัน ไปเลยจ้า โอ้ยชวามโอ้โห ไป อุ้ย อุ้ย ทริปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวเราไปกันเถอะทริป สำหรับแบรนด์ Leonic นะคะทุกคนอาจจะเห็นแบบผ่านๆมาแล้วนะคะ ซึ่งพี่นิกกี้ณฉัตรของเราก็ได้ใส่เสื้อนี้นะคะ แล้วก็ลงไอจีโปรโมทเดี๋ยวมิจะขึ้นให้ดูนะจ๊ะ มีไหมอ่ะ ไปเลยทีเดียว การที่เราจะขับรถไปแต่ละครั้งเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ โอ้โห จอดตรงนี้ก็แล้วกัน วันนี้วันที่ 26 นะคะ เห็นไหม 26 นะ เขาเปิดขายวันที่ 1 นะจ๊ะ 1 1 1 อะไรยังไงเดือนนี้มิถุนากรกฎา1กรกฎาอ้าวมาแล้ว มาแล้ว เห็นไหมโอ้โห
ไอ้
โคตรเท่บอกเลย โคตรเท่ โอ้โห ดู อันเนี้ย คือเนี้ยแค่ของพี่ชายแล้วดูของเราสิ โอ้โห
โอ้โหเงียบเลย
ดา เงียบกริบเลยนะจ๊ะป๋าใหญ่มาเองค่ะ
สวัสดีครับผม
<laughs>
เรามาลุ้นกันว่าไอเทมจะเป็นอะไร เอ้ย เอาอีกทีดิได้ไหมขอลองแบบโชว์อีกทีได้ไหมคะ การเปิดเนี่ย
อะไรนะครับ ได้ได้
เฮ้ยเท่ว่ะ
โอ้ อ่ะ โอ้
อือหือ
โห
คือแค่แตะมันก็แบบปึ๊กแล้วมั้งอ่ะ
เออ
นี่
โอ้ย
ขอให้ถูกใจนะครับ
ดูเอ้ยตื่นเต้น
เดี๋ยวยังไงพี่ไปก่อนนะนักสาวไว้
โอ้โห แล้วเจอกันค่ะ
เออ
พี่นี่
เราไป
เริ่มเป็น
โอ้ยหานี่
เจ้าของรถลืมปิดครับผม
เจอกัน
โหกลับแล้วบายโอ้โหรถแบบโคตรหรูเลยอ่ะบอกเลย ดูสิ
เฮ้ย
โอ้
สุดยอด
โห โคตรไวอ่ะบอกเลยเนาะเฮ้ยมาเรามาลุ้นกันว่าไอเทมใหม่นี้ลายเสื้อลายอะไรมันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนดูแพ็กเกจเขาสิเห็นไหม
น่าจะ
โอ้โห คืออยากเห็นใช่ไหม คือมินก็อยากเห็นเหมือนกันอ่ะใช่เลยโอ้โห
สวยว่ะ
สวยเนาะ
สวยสวย
เออลายนี้สวยมีข้างหลังด้วยนะข้างหลังก็เป็นสีแบบ
อันนี้
น่ารักน่ารักอย่างเงี้ย
ผ่านเลยผ่านเลย
โอ้
นี่ไซส์ M
ใช่เอ็มใช่
โอ้ผมใส่ไม่ได้ผมใส่ XL
เสื้อตัวนี้นะคะ มินก็ได้คนแรกของประเทศไทยนะคะ ซึ่งเขายังไม่เปิดตัวนะ แล้วเขาก็ยังไม่วางขายอย่างที่มินเกริ่นไปเมื่อกี้นะคะ แล้วมินก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าสำหรับใครนะคะที่อยากเห็นการรีวิวรถ Porsche เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวมินจะทำคลิปรีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่าข้างในข้างนอก หรือว่าการเร็วแรงทะลุนรกอะไรยังไงอย่างเงี้ย เดี๋ยวมินจะพาทุกคนไปดูคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ มินก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วใครนะคะที่อยากให้มินทำคลิปแบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ลงด้านล่างคลิปนี้ได้เลย แล้ววันนี้มินก็ต้องลาทุกคนไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย